ทำช้าๆชัดๆยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ บอกทุกกลุ่มนะฮะว่าพรุ่งนี้มาด้วยอารมณ์คึกคะนองเหมือนลูกกรอกคะนองฤทธิ์นะครับ ให้รู้สึกว่าเรามาทำงานเนี่ยเป็นงานที่สนุกมีความหมายเป็นงานที่มีการเลือกนี้ครั้งแรกในประเทศไทยเป็นทีมที่ปฏิบัติจริง พอเราทำงานด้วยความมีพลังด้วยความจิตใจสำนึกมันก็จะสนุก การพูดจากับผู้สมัครก็จะต้องเป็นไปด้วยลักษณะการให้บริการอย่างเต็มที่ในฐานะเราเป็นเจ้าพนักงาน
คุณผู้ชมครับวันนี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดราชบุรีและจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อนำคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการจัดส่งวัสดุอุปกรณ์และการจัดเตรียมสถานที่ในการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด จังหวัดราชบุรีและจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งขณะนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งครับ
คราวนี้ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่น้องๆเจอกันมาเนี่ยระหว่างอำเภอจังหวัดคือจำนวนคนที่เราต้องให้บริการผู้สมัครเนี่ย อาจจะเยอะกว่าหนาแน่นกว่าเพราะเข้าใจว่า700กว่าคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับเราพรุ่งนี้นะครับ
วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นายอิทธิพร บุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งและคณะยังคงลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การรับวัสดุอุปกรณ์และการจัดเตรียมสถานที่ที่เลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้องตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2567 บรรยากาศการตรวจเยี่ยมของประธานกรรมการการเลือกตั้งณจังหวัดสมุทรสงครามได้มีนายสิริศักดิ์ สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพลตำรวจตรีสมภพคูหาวิชานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามนางสาวมนัสนันท์วิทนาผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลและอำนวยความสะดวกให้กับประธานกรรมการการเลือกตั้งในการสังเกตการและการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆประธานกกต.ได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจและข้อแนะนำในการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้ทำหน้าที่ด้วยความรอบคอบรัดกุมปฏิบัติตามกฎหมายในการดำเนินการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดในวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีความพร้อมมากที่สุดประธานกรรมการการเลือกตั้งได้พูดคุยและให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยความเป็นกันเองทำให้ผู้ปฏิบัติงานมีความมั่นใจที่จะปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่และมั่นใจว่าจะทำให้การจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปตามกฎหมายและจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างเต็มที่
พอเขาเดินเข้ามาร่วมกระบวนการก็ยิ้มให้เยอะๆนะฮะ อย่าคิ้วขมวด อะไรไม่เอาถ้าสงสัยก็หันหน้าไปคุยกันเองแต่หันมายิ้ม เห็นไหม ยิ้มอดทนรอสักครู่นะคะรอสักครู่นะคะรอสักครู่นะครับนะฮะ ทำตัวเหมือนกับเป็นคนที่มาทำงานร่วมกับเราเป็นคนที่เราต้องให้บริการเขา สวมวิญญาณนี้สักหน่อยนะฮะ มันไม่ถึง4 ชั่วโมงไม่ถึง5 ชั่วโมงนะครับ แล้วท่านก็จะทำให้กระบวนการเลือกเนี่ยมันมีความหมายมีความสุขเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง มีความหมายครับ <coughs> มันเป็นการเลือกอย่างนี้ครั้งแรกเราก็รู้กันทั่วประเทศนะฮะ ถ้าเราครั้งหน้าทำอีกเนี่ยท่านก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้วครั้งหน้า แต่ครั้งหน้าไม่มีเนี่ยสู่ข้อแก้กฎหมายเนี่ยนะฮะเราก็เป็นคนที่ถือว่าโชคดีมากๆเลยว่าจำได้ไหม ว่าปี 2567 มันมีเรื่องอย่างเงี้ยผมระดับอำเภอระดับจังหวัดด้วย ระดับประเทศเขาไม่ให้ผมทำเขาให้กกต.ทำไม่งั้นผมไปทำที่ระดับประเทศแล้วด้วย นะนั่นเลยฮะ ครับงั้นขอลานะครับขอขอบคุณมากขอบคุณมากครับ